ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะครับ มาถึงก็เจองานขายของกินเลย เยอะแยะเลยด้านนี้เดี๋ยวลองไปเดินดูว่าแบบ มีอะไรกินบ้างเนาะ โอ้ของแบบเยอะมาก ก็คืออยากกินอะไรก็แวะมาได้เลยนะครับ มีเป็นก๋วยเตี๋ยว ครัวป้าวิไลก๋วยเตี๋ยวแห้ง อ๋ออันนี้เป็นแบบ ของกินเนาะ เซ็นทรัลพระราม 9 นะครับชั้น G เอ้ยชั้นแบบใต้ดินเนาะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้านะครับ อันนี้คือเป็น ร้านยำ โอ้ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาภูเก็ตสองร้อยกล่องละสองร้อยบาท เยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นขนม อ่ะ เดี๋ยวลองเดินดู โอ้ยด้านนี้เป็นน้ำพริก อันนี้เป็นขนมเบื้องนะครับอยู่ด้านนู้น สายไหม หยกสดนะฮะ อันนี้เป็นร้าน ร้านปลา กะหรี่พับแล้วก็น้ำน้ำส้มนะครับ อุ้ยแบบร้านข้าวหมกข้าวปลาแกะก็มี โอ้ร้านไก่ อันนี้คือหมี่คลุกนะครับเจ้าดังฝั่งธนนะฮะ กล่องละยี่สิบห้าบาทครับมีหมี่คลุก มาดูด้านนี้ อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ๋ออาหารทะเลด้านนี้เป็น ชานี่แหละ ชาโรตีกับชาปัจจักปัตตานีนะทุกคน น่ากินมาก อาจจะลองเดิน เดินดูโอ้โหร้านนี้คนเยอะมากขนมจีนน้ำยาใต้เป็นกับข้าวใต้นะฮะ เยอะแยะมากมาย คนเยอะด้วย ร้านอาหารใต้นะ เดี๋ยวไปดูไปดูฝั่งทางนู้นดีกว่า วันนี้คือแบบอาหารพื้นบ้านจังหวัดตรังนะฮะ น่ากินจังเลยนี่ มีแบบน้ำยาขนมจีนน้ำยากะทิใต้เหลือสี่สิบชุดละสี่สิบบาทด้วย เนี่ย โอ้ขนมจีนน้ำยากะทิ เนี่ยอาหาร แบบเยอะแยะด้านหลังก็มี น้ำยา เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกลับบ้านเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแบบไปเดินเล่นห้างก่อนอันนี้ขนมโอ้โหชุดละหกสิบบาทน่ากินมาก นี่มีแบบ ของกินแบบว่าเยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรก็ลองแวะมานะครับที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะฮะ อยู่ชั้นใต้อยู่ชั้นใต้ดินเลย เดี๋ยวไปซื้ออันนี้กินดีกว่าไปซื้อน้ำปั่นกินดีกว่า น้ำปั่นน้ำปั่นเออแต่ว่าเดี๋ยวไปคาเฟ่อยู่แล้ว เนี่ยอันนี้เราชอบกินมากเลยมันเป็นแบบว่าเอ่อโยเกิร์ตนะครับนี่น้ำอุ้ย น้ำ น้ำปั่นน้ำปั่น หมูทอดไก่ทอด โอ้ยแบบของกินเยอะมากเลยทุกคน นี่ ด้านนี้ ถั่ว น้ำ โอ้โห น่ากินมากคือเขาแบบว่ามีการแบบจัดงานอยู่ เชื่อมต่อพอออกมาจากรถไฟฟ้าก็คือมาตรงนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวไป ให้ดูอีกนิดนิดหน่อยๆเนาะก่อนที่เราจะไปเดินชมแล้วก็เดินเล่น โหนี้แบบ ข้าวหมกไก่นะฮะ กล่องละเจ็ดสิบ โอ้อันนี้แบบ อันนี้กุ้ยช่ายมหานครอร่อยนะเราชอบกินไส้เผือกกับ ส่วนมากจะกินไส้เผือกไส้มันอะไรเงี้ยที่จะกินเนาะน้ำปั่นน้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูซอยฝั่งนู้นดีกว่า สุกี้โรล เนี่ยสุกี้โรลก็น่าสน สุกี้โรลนี่ด้านนี้ก็มี หมูปิ้งอ๋อนี่แบบ แบบเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยว ข้าวเหนียวหมูปิ้ง โอ้ โห คนคนจีนเขาออกเสียงชัดเจนมากเลยเมื่อกี้เขาบอกเขาคุยเป็นภาษาจีนมาแล้วเขาพูดว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งแสดงว่าอยู่นานแล้วนะเนี่ย โอ้มาดูด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เป็นขนม โอ้ ไส้ทะลักมากเลยทุกคน ไง คือบอกว่าไส้ทะลักจัด <laughs> เกี๊ยวยักษ์ไส้แน่นชิ้นละห้าบาทสิบบาท ด้านนี้ก็เป็น กับข้าวอ่ะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปด้านในเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยหมูปิ้งน่ากินมาก อันนี้ก็เป็นร้านน้ำ คืออันนี้คืออยู่ชั้น จี เลยนะ ลูกชิ้นลูกชิ้น โอ้คือทำสดๆเลยเนี่ยลูกชิ้น อันนี้ก็เป็นแบบ อุ้ย เผือกมันแปดลูกห้าสิบบาทนะฮะ น้ำลำไยก็มี อ๋ออันนี้เป็นลูกชิ้น จะลองเดินดู เนี่ยก็คือมาจากตรงนี้เลยรถไฟฟ้าออกมาแล้วก็เจอบริเวณงานพอดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีแบบว่าของขายเยอะแยะเลยอุ้ยอันนี้เป็น ซุกี้ซุกี้ อ๋อซุกี้แบบ ซุกี้หม่าล่าอะไรเงี้ยนะ นี่อาหารเหนือครับ อาหารเหนือเจ้าโอ้ยวันนี้เดี๋ยวซื้ออาหารเหนือไปกินดีกว่าถ้างั้นนะ นี่นะ ซื้ออาหารเหนือไปกินเนี่ย แต่เราไม่ได้เอาอันนี้มาทุกคนไม่ได้เอาถุงผ้ามาอีกแล้ว <laughs> เรามาเดินเราก็มาเดินเล่นๆนะ ก็เลยไม่ได้บอกว่าเอาถุงผ้าถุงอะไรมาอันนี้เนี่ยซอยนี้เราไปมาแล้ว เดี๋ยวลองเดิน นี่ ก๋วยเตี๋ยวเมี่ยงปลาทูด้านนี้ก็มีแบบอู้มันของเยอะมาก มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยของกินแบบน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอันนี้ขีดละสามสิบเก้าบาทลูกชิ้นนะฮะ ด้านนี้ก็มีขนม เห็นไหม ว้าวผลไม้ โอ้ยนิ้วมือแม่มด องุ่นนิ้วมือแม่มดโลละสามร้อยเจ็ดสิบ ผลไม้แบบเยอะแยะเลย ด้านนี้ก็เป็นขนม อันนี้ก็ผลไม้เหมือนกันสตรอเบอรี่ร้อยห้าสิบบาท อุ้ยอันนี้ น้ำมะพร้าว น้ำน้ำดอกมะพร้าวนะครับ ขวดละสี่สิบบาท โอ้นี่ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลามสุดเมืองนนท์ ยี่สิบบาท แล้วก็มีแบบห่อหมกปลาช่อนหกสิบบาทด้านนั้นก็จะเป็น ชาบูเสียบไม้นะครับ โอ้อันนี้คือแบบเดินพาเดินดูบรรยากาศแบบ เล็กๆน้อยๆนะ <laughs> ก่อนที่จะไปเดินเล่น เวลาที่เราผ่านมาแล้วก็จะแบบพยายามอบอกนะว่าแบบเออนี่มีอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้างนี่บรรยากาศของกินก็ประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ย ไปหาซื้อ แต่เมื่อกี้มีน้ำลำไยนะแต่มีน้ำลำไยฝั่งนู้นโอ้พิซซ่าชิ้นละห้าสิบนะครับอันนี้ร้าน ร้านน้ำทั่วไป อ๋อนี่ร้านน้ำส้มน้ำอะไร นี่ก่อนที่เราจะขึ้นไปเดินเล่นที่ห้างนะฮะ ก็ซื้อเป็นน้ำลำไยมานะครับมากิน นี่เลยบรรยากาศงานเขาก็จะมีถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวลงมาซื้ออาหารใต้ เขาทำเป็นชุดๆอย่างนี้ไว้เลยเป็นกล่องๆแล้วก็มีขนมจีนด้วยเดี๋ยวซื้อขนมจีนไปกินที่บ้านนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลงมาซื้ออีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวรอเพื่อนเลิกงานก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้เพิ่งห้าโมงเย็นนะเพื่อนเลิกงานทุ่มหนึ่งก็อาจจะไปเดินเล่นอะไรก่อนประมาณแบบทุ่มกว่าๆแล้วค่อยลงมาซื้อนะครับประมาณนี้นะถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูของกินได้ของกินเยอะมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ มีขนมมีอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย ประมาณนี้นะครับ